สมเด็จพระนเรศวรทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งของกรุงศรีอยุธยา ที่มีพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ และเป็นประโยชน์ต่อราชอาณาจักรสยามสืบสายมาจนถึงปัจจุบัน พระองค์ทรงเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการประกาศอิสรภาพตั้งแต่ครั้งที่อยู่พม่า และทรงใช้เวลา 8 ปีเต็มในกรุงหงสาวดีในฐานะเชลย เพื่อการศึกษายุทธศาสตร์ของพม่า พระองค์ทรงศึกษาวิชาศิลปศาสตร์ วิชาพิชัยสงคราม และทรงนิยมในการจดบันทึกการรบจับศึก พระองค์ทรงมีโอกาสศึกษาทั้งภายในราชสำนักของไทย และราชสำนักของพม่า มอญ และได้ทราบยุทธวิธีของชาวชาติต่างๆ ที่มารวมกันอยู่ในกรุงหงสาวดีเป็นอย่างดี เช่น ชาวโปรตุเกส สเปน หรือชาวพม่าเอง พระองค์ทรงนำหลักวิชามาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับเหตุการณ์และสภาพแวดล้อมในการทำศึกได้เป็นเลิศ ดังเห็นได้จากการทำสงครามทุกครั้งของพระองค์ ยุทธวิธีที่ทรงใช้ได้แก่การใช้จำนวนคนที่น้อยเอาชนะจำนวนคนที่มาก และยุทธวิธีการรบแบบกองโจร ซึ่งพระองค์ทรงนำมาใช้ก่อนจอมทัพที่เลื่องชื่อในยุโรป นอกจากนั้นหลักการทำสงครามเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในปัจจุบัน เช่น การดำรงความมุ่งหมายหลักการรุก การออมกำลัง การรวมกำลัง การดำเนินกลยุทธ์ ความเด็ดขาดในการบังคับบัญชา การระวังป้องกัน การจู่โจม และอื่นๆ พระองค์ก็ทรงนำมาใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญและประสบผลสำเร็จมาอย่างงดงามตลอด เหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่และสำคัญยิ่งของชาติไทย ก็คือพระองค์ได้ทรงกู้อิสรภาพของไทยจากการเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง และได้ทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาล นับตั้งแต่ประเทศพม่าตอนใต้ทั้งหมด นั่นก็คือ จากฝั่งมหาสมุทรอินเดียทางด้านตะวันตกไปจนถึงฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออก ทางด้านทิศใต้ตลอดไปจนถึงแหลมมลายู ส่วนทางด้านทิศเหนือก็ถึงตลอดฝั่งแม่น้ำโขง และยังรวมไปถึงรัฐไทยใหญ่บางรัฐอีกด้วย